แบ่งผมออกเป็นสองส่วน คือส่วนหน้าและส่วนหลัง ส่วนหน้าแบ่งผมที่หลังใบหู ส่วนหลังมัดรวบไว้ที่ท้ายทอย เพื่อให้แยกผมได้อย่างชัดเจน จากนั้นนำหมอนผมมาวางไว้ในส่วนหน้า แล้วติดกิ๊บดำให้แน่น เมื่อติดหมอนผมแน่นแล้ว ให้รวบผมขึ้นมาหวีผมให้เรียงเส้น ติดไปกับหมอนผม จากนั้นติดกิ๊บ ปฏิบัติเช่นนี้ทีละช่อ หวีผมปิดหมอนผมให้มิด เพื่อความสวยงาม จากนั้นใช้สเปรย์เพื่อให้ผมเรียบตึงไปกับหมอนผม ต่อมารวบผมส่วนที่สอง ระดับกลางศีรษะ ไม่สูงและไม่ต่ำจนเกินไป จากนั้นยีผมทีละช่อ เมื่อได้ตามที่ต้องการแล้ว ให้นำเน็ตบางและกิ๊บมาติดบริเวณหนังยางที่รวบผมไว้ แล้วจัดทรงเป็นรูปทรงกลม
แบ่งผมออกเป็นสามส่วน หลังจากนั้นแบ่งผมออกเป็นสองส่วนให้เป็นส่วนหน้าและส่วนหลัง นำช้องผมหรือหมอนผมมาติดกับด้านหน้าให้แน่นหนา โดยการใช้กิ๊บดำติดบริเวณด้านข้างและโดยรอบ หลังจากนั้นนำผมช่อด้านหน้าปาดขึ้นให้เรียบร้อยและเก็บทรงให้สวยงาม โดยใช้กิ๊บดำติดด้านหลัง ค่อยๆทำไปทีละช่อ เพื่อความสวยงาม หลังจากนั้นหวีจัดทรงผมให้เรียบร้อย พร้อมดึงผมขึ้นให้ผมเป็นทรงโค้งมน และใช้สเปรย์ฉีดเก็บทรงผมให้เรียบร้อยไม่มีลูกผมตกลงมา หวีผมด้านหลังให้ตรงสวย
หลังจากที่เราแปรงผมเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราใช้หวีรวบผมทั้งหมดค่ะ พร้อมเบี่ยงบริเวณโคนผมไปทางซ้ายเล็กน้อย เสร็จแล้วนะคะ ใช้หนังยาง หนึ่งถึงสอง เส้น รัดผมให้แน่นๆได้เลยค่ะ และใช้หวีหวีเก็บลูกผมให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นใช้เจลจัดแต่งทรงผม ทาบริเวณลูกผมให้ทั่วศีรษะเลยค่ะ ใช้ปลายหางหวีนะคะ แบ่งช่อผมเล็กๆหนึ่งช่อ แล้วค่อยๆใช้หวียีผมค่ะ จากปลายผมลงมายังโคนผมที่มัดไว้ หวีลงมาถี่ๆนะคะ เพื่อให้ปลายผมฟู ทำแบบนี้จนหมดเลยค่ะ หลังจากนั้นใช้เน็ตผมเก็บผมทั้งหมดที่เราหยีไปเมื่อกี้ โดยใช้กิ๊บดำในการติดเน็ตผมบริเวณโคนผมที่มัดไว้ จากนั้นให้เราเอาเน็ตคลุมผมทั้งหมดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วค่อยๆม้วนผมไว้รอบๆโคนผมค่ะ โดยผมที่เราม้วนนะคะ จะต้องมีลักษณะตั้งตรง หลังจากนั้นใช้กิ๊บดำติดรอบๆโคนผมค่ะ จากนั้นใช้ปลายหางหวีค่อยๆเขี่ยผม เพื่อจัดแต่งทรงผมให้ตั้งตรงค่ะ
ขั้นตอนที่หนึ่ง การแสกผมให้เป็นกึ่งกลางโดยใช้หางหวี จากนั้นหวีผมข้างหน้าทั้งสองข้างให้เรียบ และนำผมทั้งหมดไปมัดหางม้าไว้ที่ท้ายทอย การเก็บลูกผมคือการใช้เจลหรือสเปรย์ จากนั้นมัดผมหางม้าข้างหลังให้ตึงและแน่น ขั้นตอนต่อไป คือการยีผมให้แน่น จากนั้นนำเน็ตคลุมผมมาคลุมผมทั้งหมด และปั้นผมข้างหลังให้เป็นก้อนกลม